สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงยี่สิบแล้วนะครับ อันนี้เป็น HARDCASE สำหรับกีตาร์CLASSIC ทรงมาตรฐานนี่นะครับ ใบนี้สวยมากสภาพดีมากนะครับ หายากไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับ ก็พอดีห้องเก็บของไม่มีที่เก็บจริงๆ เสียดายอยากเก็บไว้เหมือนกัน ไม่มีที่เก็บจริงๆครับ สภาพดีครับ ด้านบนเขาดีไซน์สวยมากนะครับ ดีไซน์สวยมากทั้งใบเลยฮะ สภาพดีนะครับ มีรอยใช้งานบ้างเล็กน้อยๆอย่างนี้ครับ สภาพดี เหมือนยานอวกาศนะ ทำทรงเท่ ตัวล็อกบานพับที่มันตบขึ้นไปแล้วตบลงมาอย่างเงี้ยแน่นดีครับ ถ้าเกี่ยวลงมาข้างล่างเฉยๆไม่ค่อยแน่น ตรงนี้มีแถบดีไซน์สวยมากครับ ตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนเอาไว้ห้อยอ่ะเหมือนเหมือนที่ห้อยจักรยาน เหมือนเราห้อยโซ่ไว้ครับ ข้างบนแล้วให้ไม่ต้องวางพื้นนะครับ มันจะมีสองอัน เหมือนให้เราห้อยห้อยโซ่ไว้แขวนข้างบนลอยฟ้าประหยัดพื้นที่อะไรแบบนี้นะครับ แต่อย่าไปเสี่ยงเลยเดี๋ยวมันหล่นลงมานะ หูหิ้วก็แข็งแรงมากนะครับ บานพับใช้งานได้ดีหมดนะครับ แล้วตัวเคสปิดสนิทหมด ตัวเคสไม่มีอ้าเลยนะครับ ปิดสนิทหมดนะมีตัวล็อกให้สามตัวนะครับ มีตัวล็อกให้สามตัวหนึ่งสองสามแล้วก็มีหูหิ้วให้เกี่ยว โซ่ขึ้นไปแขวนข้างบนอากาศอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อาจจะไว้ทำอย่างอื่นก็ได้ ตรงด้าน <coughs> ด้านบั้นท้ายนี่มีตัวรองการกระแทกเป็นนูนๆขึ้นมานะครับ เขาทำ HARDCASE เป็นนูนขึ้นมาเลย แล้วก็ขอบปิดสนิทหมดเลยฮะ ไม่มีอ้าเลยครับ ขอบไม่มีอ้าเลย สวยมาก เอาละมาดูด้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวมันล้ม โอเค ด้านล่างก็สภาพดีครับ ดีไซน์สวย มีรอยบ้างเล็กน้อยๆครับ เป็นไฟเบอร์อย่างดีนะครับ ไฟเบอร์ที่มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ เนี่ยดีไซน์สวยมาก ตะเข็บอะไรทำสวยมากครับ มีโค้งมีนูนสวยมาก นี่ครับ อ่างั้นด้านข้างก็ทำตะเข็บอย่างนี้รอบเลย แล้วฝาตรงนี้ปิดสนิทหมดเลยนะครับ บานพับยังสภาพดีอยู่นะครับ มีสนิมบ้างตามกาลแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ นี้ตะเข็บด้านข้างอีกข้างนึงนะครับ อ่ากล่องนี้ไม่มีรอยอ้าเลยนะครับ ปิดสนิทหมดเลยนะครับ ถือว่าสภาพดีนะครับ หายากแล้วครับ น้ำหนักหนักกำลังดีด้วยนะครับ แข็งแรงเลย เดี๋ยวลองใส่กีตาร์CLASSIC ให้ดูครับ จะพอดีทรงมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูด้านในดูก่อนครับ ผมเป็นสีออกเขียว บอกไม่ถูก มันยังไงเนี่ยไม่รู้นะ มันเขียวผสมยังไงหลายสีนะครับ งง แต่นี่คือสีจริงที่ท่านเห็นเลยนะครับ ในวิดีโอไม่แต่งเติมอะไร มีเลอะคราบบ้างเล็กๆน้อยๆตรงนี้เท่านั้นเอง ดูละเอียดเลยนะครับ สวย นะครับตรงนี้มีช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของมี เชือกให้ดึงมันไม่ได้เขียน made in อะไรไว้นะครับ ผมก็ไม่ทราบ made in นะครับแต่ว่าสวยมากครับแข็งแรงมากดูดีมาก ฟองน้ำหนามากครับ ไม่ใช่ฟองน้ำมันเป็นแข็งๆอ่ะ มันไม่ใช่ฟองน้ำนะเป็นแข็งๆ เอาละเดี๋ยวเอาลองเอากีตาร์มาใส่ให้ดูครับ กีตาร์ตัวนี้เป็น Yamaha ซี สองร้อย นะครับ Made in Japan นะครับใส่ได้พอดีนะครับคอสวยมาก fingerboard สวยนะ มันซูมไม่เห็นอะ อ่าเป็นว่า ซี สองร้อย Made in Japan แล้วกันนะ กล้องวันนี้มันต้องๆหน่อย นี่ครับ ใส่พอดีมากเดี๋ยวผมหันเข้าหาแสงก่อน โอเค นี่ครับ เก็บกีตาร์CLASSIC หิ้วสวยงามเลย Yamaha ซี สองร้อย เดี๋ยวต้องมีคำถามอีกแน่เลยของผมใส่พอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผมจะตอบคำถามพวกนี้ไม่ได้เพราะว่า ท่านต้องลองดูอ่ะมันเป็นกีตาร์CLASSIC ทรงมาตรฐานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้ให้แล้วกัน คร่าวๆนะครับ ขออนุญาตวางมือถือแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะกางตลับเมตรนะครับ บั้นเอวตรงตูดเนี่ยสิบสี่นิ้วนะครับเกือบเกือบสิบสี่นิ้วอ่ะตรงช่วงนี้นะครับ ดูให้ละเอียดเลยนะครับอ่าอ่าเดี๋ยววัดตามผมเลยนะครับ เอาตลับเมตรมาด้านนิ้วนะครับไม่ใช่เอาใหม่ ตลับเมตรมานะครับสิบสามนิ้วนะครับ จากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ ประมาณเกือบเกือบสิบสามนิ้วนะครับ ขึ้นไปอีกหน่อยนึง ตรงบิดนะครับ ตรงบิด มันไม่มีคนจับมือถือให้นะทำคนเดียวลำบากเหมือนกันนะ สิบสี่นิ้วครับ สิบสี่นิ้วครึ่งครับอ่าเจ้าตัวนี้นะครับ ไปดูตรงที่มันเอวคอดสิครับ คร่าวๆนะเพราะว่าผมจับมือถือไว้มือหนึ่งนะครับ ตรงที่มันคอดเนี่ย ประมาณเก้านิ้วครึ่ง เก้านิ้ว เก้านิ้วเกือบเกือบครึ่งนะครับเก้านิ้ว เก้าจุดสาม แล้วกัน เก้าจุดสาม เก้าจุดสี่ เนี่ย นะครับ ด้านบน ขอวางมือถือแป๊บนึงครับ ด้านบนตรงด้านบนนี้สิบนิ้วครึ่ง สิบนิ้วครึ่งครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้สิบนิ้วครึ่งนะครับ ความยาวแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคำถามแน่ๆเดี๋ยวขอวางมือถือแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าจับอยู่คนเดียวเลย ความยาวจากหัวกีตาร์มาถึง นะครับความยาวหัวกีตาร์มาถึง บั้นท้ายสามสิบเก้านิ้วครึ่งนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ สามสิบเก้านิ้วครึ่งนะครับจากบั้นท้ายไปหา หัวกีตาร์นะครับสามสิบเก้านิ้วครึ่งใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ ขอบคุณมากครับดูแลด้วยใจครับ